สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับพี่น้องนะครับ ว่านักร้องคนไหนที่ปฏิเสธบอสบิ๊กนะครับ หลังจากที่มีบางช่วงบางตอนมื้อเว็นนี่นะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็ได้บอกว่านิทานเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าน้องแสตมป์เนี่ยป่วยบ่สบายนะครับ กะทันหันนะครับพี่น้อง ก็เลยโทรไปขอความร่วมมือนักร้องท่านหนึ่งนะครับ แต่ว่านักร้องท่านนั้นเนี่ยกลับบ่ได้มาครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านนะครับ FC หลายคนหลายท่านเนี่ยก็โยงกันไปต่างๆ นานาครับทุกท่านนะครับ ล่าสุดน้องแสตมป์เนี่ยบ่สบายครับ ครูจอนนี่ก็บอกว่าบ่เกี่ยวเด้อนะครับ น้องกล้วยก็บอกว่าข่อยลาบอสบิ๊กไปแล้ว บ่เกี่ยวนะครับ น้องแอนนี่ก็บอกว่าข่อยก็อยู่หน้างานกับบอสเด้อปัจจุบันนะครับ ส่วนน้องเจนนี่บอกอะไรก็โยงแต่หนูนะครับ บทสรุปทุกคนไม่เกี่ยว ป๊าด พี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดเจนนี่ออกมาโพสต์เดือดนะครับพี่น้อง หลังจากมี FC โยงนะครับ น้องเจนนี่ก็บอกว่า ทุกคนมีสิทธิ์คาดเดา หนูก็มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองเช่นกันค่ะ ขอชี้แจงนะคะ เจนนี่ขออนุญาตชี้แจงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็น แล้วมีหลายคอมเมนต์โยงมาถึงหนูนะคะ วันที่ 6 ที่ผ่านมาหนูได้ไปงานคอนเสิร์ตเจนนี่ แม็ก แล้วก็อาร์ต ภายใต้โตเกียวมิวสิกอีกงานค่ะ คอมเมนต์ที่โยงมาหาหนูต่างๆ นานา หนูขอยืนยันว่าไม่ใช่หนูนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์คาดเดา แล้วหนูก็มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นหนูไม่ได้ทราบด้วยนะคะ อีหยังบ่ดีก็โยงมาหาหนู อย่าโยงมาหาหนูหลาย ป๊าด น้องเจนนี่ก็โพสต์มาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วสรุปว่าเป็นไผครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่มีไผรู้ครับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บอสบิ๊กจะเฉลยหรือไม่นะครับ หรือว่าเป็นนิทานเรื่องเล่าปั่นกระแสหรือเปล่านะครับ ให้นักร้องมีความกระตือรือร้นนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกแบบซี้ครับ หรือว่าบอสบิ๊กจะแกล้งนักร้องบางท่านหรือเปล่าที่กลับมาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง หรือว่าจะหลอกให้ตกใจเล่นหรือไม่ เพื่อความกระตือรือร้นหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็ตั้งข้อสังเกตมาแบบนี้นะครับ เอ้า แต่ว่าตอนนี้เดือดสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ บ้านฮักแต่ละบ้านเนี่ย โยงกันไปโยงกันมานะครับ แล้วก็ปฏิเสธกันวุ่นวายครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยข่าวสารด่วนๆมาบอกพี่บอกน้องเด้อ ทุกท่านมี หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ที่มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ